การจัดการการผสมที่กลมกลืนในการเขียนเรื่องจริงเชิงสารคดีกึ่งนวนิยาย หนึ่งเรื่องสองอรรถรสที่จะบอกเล่าถึงวิถีทางของการก้าวขึ้นสู่ผู้นำชั้นเลิศได้ เจ้าพ่อธุรกิจหนทางก้าวสู่ผู้นำชั้นเลิศ อาเลนเบิร์ต รอยสเตอร์คือ ซี อี โอ ซึ่งเผชิญกับภาวะวิกฤตที่เลวร้ายของบริษัท เขาจะต้องนำบริษัทฟันฝ่าขวากหนามเพื่อให้เขาและธุรกิจรอดพ้นจากความหายนะ สามารถยืนหยัดและก้าวมาสู่ระดับแนวหน้าได้ คุณคิดว่าคุณทำได้หรือไม่ ขณะที่ทางเลือกอันไม่พึงประสงค์ของรอยสเตอร์มีมากขึ้นเป็นทวีคูณคุณจะพบว่าจากสถานการณ์ของเขาในเรื่องได้สะท้อนภาพความจริงทางธุรกิจที่ทันสมัย โดยที่คุณจะได้เห็นมุมมองและภาพสะท้อนที่กว้างและลึกในการเปลี่ยนแปลงบทบาทผู้นำจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงซึ่งรวมถึงเรื่อง ผลงานการวิจัยมากกว่า สิบ ปีที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนโดยมีฐานข้อมูลมาจากการสำรวจบรรดา ซี อี โอ ชั้นนำของวารสาร Fortune ห้าร้อย บทสัมภาษณ์พิเศษ เจ้าพ่อธุรกิจตัวจริง เช่นทอม คลอเซน Bank of America ฮิกวอลดรอน เอวอน วอลเตอร์ วิลเลียม เบดเลอินสตีล และแซนตี้ ชีโกลอฟ วิกเกส คอมพานี กุศโลบาย สี่ ประการที่มีประสิทธิผลในการสร้างและประสานความเข้าใจของ ซี อี โอ ด้วยการที่บริษัทต้องเข้ามาอยู่ภายใต้การตรวจสอบอย่างละเอียดที่เพิ่มขึ้นจากเจ้าของกิจการ พนักงานลูกค้าตลอดจนกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ การอยู่รอดของผู้บริหารสูงสุดย่อมขึ้นอยู่กับความสามารถที่จะสร้างและประสานความเข้าใจให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นและร่วมมือร่วมใจกันทำงานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้าพ่อธุรกิจจะแสดงให้เห็นว่าทำไม และทำได้อย่างไร คำนำโดยจอห์น มาร์ติน กรรมการผู้จัดการและ ซี อี โอ ของคาโดเบล